ความกลัวเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของครูยุ้ยนะคะ วันนี้หลายๆคนติดปัญหาในเรื่องของความกลัวกันค่ะ กลัวไลฟ์สดไม่ได้ กลัวเพราะความไม่มั่นใจ ตัวเองไม่สวย คิดว่าตัวเองไม่ perfect นะคะ นี่คือความกลัวที่จะทำให้เกิดบ่อปัญญา มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ใครมีความกลัวอะไรบ้าง จงรีดมันออกมาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อยากไลฟ์สดเป็น แต่คิดว่าตัวเองพูดไม่เป็น ก็เลยมีความรู้สึกกลัวตอนที่เราตั้งมือถือขึ้นมา หรืออยากไลฟ์สดแต่มันจะต้อง perfect มันจะต้องอลังการงานสร้าง มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง จริงกันไหมคะ จริงกันใช่ไหมคะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีบ่อเกิดของความกลัวขึ้นมานะคะ มันจะมีตะกะหลายๆอย่างออกมาทันทีเลยค่ะ เราสามารถลีดออกมาได้เลย อยากจะไลฟ์สดนะคะ อยากจะไลฟ์สดแต่มันจะต้อง perfect เอ่อไลฟ์สดกลัวตัวเองไม่สวย ไลฟ์สดตัวเองจะต้องดูดี กลัวตัวเองพูดตะกุกตะกัก สุดท้ายแล้วนะคะ ความกลัวนี้นะคะ มันทำให้เราได้รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังติดปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นความกลัวมันไม่ใช่เหตุเลวร้าย อีกหนึ่งความกลัวก็คือความกลัวการตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นการได้รับรางวัล ตื่นเต้นในการพูดหน้ากล้อง ตื่นเต้นในการพูดบนเวที ทุกๆครั้งที่เรามีความตื่นเต้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะทุกคน ทุกครั้งที่เราตื่นเต้นมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เมื่อใดที่เราไม่ได้ซุกไม่ได้รู้สึกเลยของแรงสั่นสะเทือนของความตื่นเต้นหรือดีใจ อันนั้นน่ะกลับมาคิดนะคะว่าทำไมเราไม่รู้สึกตื่นเต้น เหมือนกับเราทำสิ่งใหม่ๆ ช่วงที่เราไปได้ของเล่นก็แล้วกันเนาะ เหมือนเราได้ของเล่นอะไรมาใหม่ๆ เราจะรู้สึกตื่นเต้น เราจะรู้สึกเล่นสิ่งนั้นมันแบบเพลิดเพลิน มีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราได้ของเล่นหรือได้อะไรมา หรือได้รถหรูราคาแพงมา หรือมีสินค้า เราไม่รู้สึกอินกับมัน ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับมัน เพราะฉะนั้นแปลว่าเนี่ย อันนี้คือรู้สึกน่ากลัวมากกว่านะคะ ที่เรารู้สึกกลัวของการตื่นเต้นนะคะ ย้อนกลับมานะคะ ปัญหาความกลัวที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา อ่า นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะไลฟ์ตรงหน้าหิ้งพระนะคะ ก็มาส่งพลังให้กับทุกคนก่อนที่จะเดินทางนะคะ ในเรื่องของความกลัวที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญานะคะ แล้วมันจะเป็นปัญญาได้ยังไงคะครูยุ้ยนะคะ มันจะเป็นปัญญาให้กับเราได้ยังไง ก็เมื่อเรากลัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นความกลัวถ้าเราอยากจะก้าวกระโดด ต้องถามใจเราเองก่อนนะ เราต้องปลดล็อกตัวเองว่า ถ้าวันนี้ผู้หญิงคนนี้อยากจะปลดล็อกตัวเอง อยากจะก้าวกระโดดนะคะ อยากจะเกิดใหม่ในร่างเดิม เราต้องลีดออกมาค่ะ ลีดออกมาว่า เรากลัวอะไรนะคะ เราพูดไม่เก่ง เราไม่สวย อ่ะ พอเราลีดออกมานะคะ พอเราลีดออกมา เราไปพลิกหน้ากระดาษ หน้ากระดาษอีกหนึ่งหน้า แล้วเขียนไอดอลหรือต้นแบบคนที่เขาพูดได้ดูดีนะคะ พูดได้เก่งนะคะ ลีดออกมานะคะ ว่าเขาทำยังไง เขาพูดยังไงได้ได้ดีได้โดนใจเรานะคะ เอาคนที่เรารู้สึกเป็นไอดอล แต่อย่าได้ดูอย่าได้เสพกับคนที่ดูแล้วรู้สึกบั่นทอนใจเรา เพราะเรายังมีคลื่นของความขาดแคลนของความไม่มั่นใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจงลีดออกมานะคะ ลีดออกมาของความกลัว มันจะเป็นบ่อปัญญา ของการพัฒนาค่ะทุกคน มันจะเป็นบ่อของการพัฒนาตัวเองค่ะ ว่าวันนี้เราติดปัญหาอะไร พัฒนาจากสิ่งเล็กๆ จากสิ่งที่เรากลัวสิ่งเล็กๆ เพราะว่ามันจะเป็นตัวฉุดลั้งของความรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อคนเรารู้ตัวว่าเรากลัวอะไรนะคะ เราจะเป็นการที่ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระบบ safe zone ตัวเองนะคะ เหมือนกับคนที่แพ้กุ้งแพ้อาหาร เขาก็จะรู้ตัวเองอยู่แล้วนะคะ รู้ตัวเองอยู่แล้ว เขาก็จะหาวิธีป้องกัน หรือกินยังไงที่จะหาตัวไหนที่สามารถฉันสามารถกินอาหารทะเลได้นะคะ เห็นไหมคะ คนที่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไร มันจะเป็นปัญญาต่อตัวเรา แต่คนที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไรเลย หรือรู้ไม่รู้สึกอะไรเลย อันนี้โคตรน่ากลัวมากกว่าค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเปิดใจ รับรู้สิ่งที่เราจะแก้ไข สิ่งที่เราจะก้าวกระโดด ความกลัวเหล่านั้นค่ะ มันสามารถทำลายกำแพง ทำให้เราก้าวกระโดดต่อไปได้นะคะ ใครที่ฟังไลฟ์นี้อยู่นะคะ แล้วมาฟังย้อนดูนะคะ เพื่อไปส่งต่อแชร์สร้างสะพานบุญให้กับเพื่อน ได้ปลดล็อกตัวเองดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ภาพมันสะดุดมันค้างก็ขออภัยนิดนึงนะคะ